สวัสดีค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ เราจะทำการสอนโจทย์ A-level คณิตศาสตร์ 1 นั่นเองค่ะ ซึ่งโจทย์ในวันนี้นะคะ เป็นโจทย์ข้อที่ 11 โจทย์นะคะ ถามว่าในการสอบเข้าโรงเรียนมัธยมปลายแห่งหนึ่งพบว่าผู้สมัครสอบที่สามารถสอบเข้าได้จะต้องมีคะแนนสอบตั้งแต่เปอร์เซ็นต์ไทล์ที่ 85 ขึ้นไป ถ้าคะแนนสอบเข้าในครั้งนี้มีการแจกแจงแบบปกติ โดยมีค่าเฉลี่ยเลขคณิตอยู่ที่ 70 คะแนน และความแปรปรวนเท่ากับ 25 คะแนนกำลังสอง และผู้สอบจะต้องมีคะแนนอย่างน้อยกี่คะแนนถึงจะสอบเข้าโรงเรียนมัธยมปลายแห่งนี้ได้สำหรับโจทย์ในข้อนี้นะคะ โจทย์ให้ตารางกำหนดแสดงพื้นที่ใต้เส้นโค้งปกติมาตรฐานมาให้ด้วยนั่นเองค่ะ โจทย์ในข้อนี้นะคะ อยู่ในหัวข้อของเรื่องสถิตินั่นเองค่ะสำหรับขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาดูกันว่าโจทย์เนี่ยให้อะไรเรามาบ้าง อย่างแรกที่โจทย์ให้เรามานะคะ นั่นก็คือค่าเฉลี่ยนั่นเองค่ะ ซึ่งค่าเฉลี่ยนะคะ เราจะมีตัวอักษรแทนนะคะ ที่เรียกว่ามิว ค่าเฉลี่ยของข้อนี้ก็คือ 70 นั่นเองค่ะ ส่วนสิ่งต่อมาที่โจทย์ให้เราก็คือความแปรปรวนก็คือจะเป็นซิกมากำลังสองมีค่าเท่ากับ 25 นั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าเราทราบซิกมากำลังสองเนี่ย เราก็จะสามารถหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานได้ก็คือซิกมาเดียว ซึ่งสำหรับข้อนี้ก็คือ 5 นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาดูตารางที่โจทย์ให้กันมานั่นเอง ซึ่งสำหรับโจทย์ข้อนี้เนี่ย โจทย์บอกว่าตั้งแต่เปอร์เซนไทล์ที่ 85 ขึ้นไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะใช้ข้อมูลตรงพื้นที่ใต้เส้นโค้งปกติเนี่ยตรง 0.85 นั่นเองค่ะ เราก็จะได้ค่า z นะคะ ออกมาเป็น 1.04 ตามตารางที่โจทย์ให้มาเลยนั่นเองค่ะ นี่ 1.04 ตรงนี้เลยที่เราจะเอาไปใช้กันนะคะ ทีนี้นะคะ เราก็ใช้สูตรในเรื่องของการหาค่า z เนี่ยมาช่วย ซึ่งสูตรของเรานะคะ มีอยู่ว่า z นะคะ เท่ากับ x ลบมิวส่วนด้วยซิกมานั่นเองค่ะ ซึ่งในโจทย์ข้อนี้นะคะ x ที่เราเอามาเนี่ย ก็คือสิ่งที่โจทย์ถามนั่นเอง ว่าจะต้องมีคะแนนเท่าไหร่ถึงจะสอบเข้ามัธยมที่นี่ได้ ทีนี้เราก็คือมีตัวแปรครบแล้ว ขั้นตอนต่อไปง่ายมาก ก็แค่เอาทุกอย่างที่เรามีเนี่ยมาแทนค่าเพื่อหาค่า x ได้เลยแม่ เริ่ม นี่แทนค่าเสร็จปุ๊บ เราก็จะทำการย้ายข้างนะคะ เราก็จะย้าย 5 เนี่ยขึ้นไปคูณกับ 1.04 จะได้ค่านะคะออกมาเป็น 5.2 เท่ากับ x ลบ 70 ทีนี้สมการของเราก็ง่ายแล้ว เราก็แค่ย้ายข้างเลย จะได้ออกมาว่า x เนี่ยเท่ากับ 75.2 นั่นเอง ทีนี้เราก็ไปทำการดูช้อยกันว่า 75.2 เนี่ยคือช้อยข้อไหน แล้วมันออกมาว่าเป็นข้อ 5 ก็กากบาทแล้วก็ตอบไปเลยแม่